สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายวิชาวิทยาศาสตร์กับคุณครูจูนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำกิจกรรมการปรับโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตค่ะ จุดประสงค์สำหรับการทำกิจกรรมนะคะสำรวจและสืบค้นข้อมูล เพื่อบรรยายโครงสร้างหรือลักษณะของสิ่งมีชีวิต ที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่ค่ะ อุปกรณ์การทดลองของเรานะคะ ก็จะมี 1 เลยนะคะกระมัง1ใบ 2 ต้นผักบุ้งหรือว่าพืชน้ำชนิดไหนก็ได้ค่ะ 3 ต้นถั่วนะคะ หรือว่าพืชบกชนิดอื่นๆก็ได้นะคะ ค่ะ ขั้นตอนการทดลองของเรานะคะ 1 เลยนะคะ เติมน้ำลงในภาชนะที่เตรียมไว้ประมาณ3ใน4ส่วนของความจุของภาชนะนั่นเองค่ะ 2. นำต้นผักบุ้งไปแช่ลงในน้ำจากนั้นนะคะเราใช้มือกดผักบุ้งนะคะ ให้จมในน้ำเมื่อจมเสร็จนะคะ ปล่อยมือทำซ้ำ2ครั้งนะคะ แล้วก็ให้สังเกตการเปลี่ยนแปลงค่ะ แล้วก็3เลยนะคะ ให้ทำเหมือนกับข้อ2เลยค่ะ แต่เปลี่ยนจากต้นผักบุ้งนะคะ เป็นต้นถั่วหรือว่าต้นที่เรามีนะคะ ที่เป็นพืชบกค่ะ จากนั้นให้นักเรียนสังเกตการเปลี่ยนแปลงแล้วก็บันทึกผลเช่นเดิมค่ะ ค่ะ เมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า 13 นะคะ การปรับโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตนะคะ ค่ะ เราจะระบุปัญหาก็คือ โครงสร้างของต้นผักบุ้งและต้นถั่วมีลักษณะเหมือนและแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ค่ะ และนักเรียนคะ นักเรียนจะตั้งสมมุติฐานนี้ว่าอย่างไรเอ่ย ช่วยคุณครูคิดหน่อย สมมุติฐานนี้นะคะก็คือการหาคำตอบของปัญหาที่เราตั้งไว้นั่นเองค่ะ ค่ะ สมมติฐานในกิจกรรมครั้งนี้นะคะ เราก็จะตอบจากการระบุปัญหาก็คือ โครงสร้างของต้นผักบุ้งและต้นถั่วมีลักษณะเหมือนกันคือ มีราก ลำต้น ใบและดอก และมีความแตกต่างกันคือ ต้นผักบุ้งลอยน้ำได้ แต่ต้นถั่วลอยน้ำไม่ได้ค่ะ เรามาดูลักษณะโครงสร้างของต้นผักบุ้งนะคะ ต้นผักบุ้งเนี่ยจะมีรากฝอยนะคะ ลำต้นเนี่ยกลวงเป็นข้อปล้องมีสีเขียว มีใบที่เรียวยาว ขอบใบเรียบมีสีเขียว และก็ดอกของต้นผักบุ้งเนี่ยนะคะ จะเป็นช่อนะคะ เป็นรูปแตรมีสีขาวหรือสีม่วงนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นลักษณะโครงสร้างของต้นถั่วนะคะ ต้นถั่วจะมีรากเป็นลักษณะเป็นรากแก้วและรากแขนงค่ะ ลำต้นของต้นถั่วนะคะจะเป็นเถานะคะ มีสีเขียวอ่อนค่ะ ใบมีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมมีสีเขียว ส่วนดอกของต้นถั่วนะคะ จะมีลักษณะเป็นช่อดอกจะมีหลายสีเช่น สีขาวหรือสีเหลืองนั่นเองค่ะ สรุปผลจากการทำกิจกรรมนะคะ พบว่าโครงสร้างของต้นผักบุ้งและต้นถั่วเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนกันคือ มีรากลำต้นใบและดอก แต่มีความแตกต่างกันคือ ต้นผักบุ้งอ่ะลอยน้ำได้แต่ต้นถั่วลอยน้ำไม่ได้นั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์หน้าที่ 13 และสรุปผลในหน้าที่ 14 ค่ะ ถ้านักเรียนตั้งใจเรียนรู้ฟังวิดีโอนะคะ นักเรียนก็จะสามารถทำงานออกมาได้อย่างถูกต้องค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ